สวัสดีครับ มีรถสวยๆมานำเสนอนะครับ สายปั้นไม่ควรพลาดนะครับ วันนี้เราจะเสนอขาย 3 คันรวดเลยนะครับผม มี RXS ครับ RXS คันนี้รถเคยติดนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ติดนะฮะ เคยติดอยู่นะครับ ติดแล้วดับครับ ติดแล้วมันดับ ติดแล้วมันดับนะฮะ ติดอยู่นะครับ แต่มันดับนะครับ ส่วนคันนี้คันน้ำเงินนะครับ RXK นะครับ คันนี้ไม่ติดนะครับ คันนี้ไม่ติดนะฮะ คันนี้ก็ RXK ครับ คันน้ำเงินเครื่อง 29M ครับ คันนี้ 3 ครับ 3JY คันนี้ติดนะครับ ในคลิปมีอยู่นะฮะ อันนี้ในคลิปมีอยู่ในช่องนะครับ คันนี้สีส้มนะครับ เราขายเล้าๆนะครับ ราคาเล้าๆกันเลยนะครับ 3 คันครับ เราเสนอขายในราคา 16,000 บาทครับ 16,000 บาทนะครับ โอ้โห ฝนตกด้วย 089 ครับ 479 1684 ครับ พงลำลูกกานะครับเราดูคันนี้ก่อนเลยนะครับ คันนี้เครื่อง 3J นะครับ 3J นี่นะครับ คันนี้เครื่องติดนะฮะ ในคลิปมีนะครับ คลิปมีนะครับ สายปั้นไม่ควรพลาดนะครับ รถอยู่ลำลูกกาคลอง 5 ครับ เครื่อง 29M นะครับ คันนี้นะฮะ สายปั้นไม่ควรพลาดนะครับ โทรมาคุยได้เลยนะครับ โทรมาคุยได้เลย อันนี้ RS นะครับ RS RS ครับ สวยๆครับ เครื่องสวยๆครับ นี่ครับ ไม่เชื่อมเลยนะครับ เกียร์นะครับสตาร์ทนะครับ ไม่เชื่อมนะฮะ นี่สวยๆเลยครับผม นี่สวยๆเลย คันนี้ติดนะครับ ติดนะฮะ 089 ครับ 479 1684 ครับ พงลำลูกกานะครับ เครื่องกดลงนะครับ คันนี้ก็กดลงให้ดู นี่สีส้มนะครับ สีส้มติดนะครับ คันนี้ติดนะฮะ นี่ฮะ เครื่องกดลงนะครับ คันนี้กดไม่ลง เช็คตัวนะครับ นี่ RS นะครับ RS ลงนะครับ นี่นะครับ ลองนะฮะ รถน่าใช้นะครับ น่าใช้นะครับ ขายเหมากันเลยครับ เหมา เล้าๆครับ ราคาเล้าๆเลย 16,000 นะครับ 16,000 3 คัน 16,000 นะครับ คันนี้เครื่อง 5E7 ครับ RX เครื่อง 5E7 ส่วนคันสีฟ้า 29M นะครับ 29M ดูเครื่องนะครับ 29M เครื่องนะครับ มีคาบูให้ด้วยนะครับ คาบูเดี๋ยวดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ นี่ครับฝั่งนี้นะฮะ นี่นะครับ อันนี้สีส้มนะครับสีส้มอันนี้ติดนะครับเครื่องติดอยู่นะฮะ จอดนานนะครับ สายปั้นไม่ควรพลาดนะครับซื้อไป สายปั้นไม่ควรพลาดโทรมาพูดคุยได้ครับโทรมาพูดคุยได้เลยยินดีรับทุกสายนะครับ089ครับ4791684ครับพงน้ำลูกกานะครับนี่ RS นะครับ ดูเครื่องครับดูเครื่อง นี่นะครับ สายปั้นไม่ควรพลาดนะครับจัดได้เลยนะครับยินดีรับทุกสายนะครับผมโทรมาคุยกันนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ